ลูกเขยมังกรบทที่ 157 ต้องการเงิน สุดท้ายแล้วลินจงเหวยเห็นแก่ความสามารถของตระกูลเสี่ย ให้เจ้าคนไร้ประโยชน์นี่ไปขอร้อง เขาก็แค่ทำตามน้ำไปเฉยๆลูกยังคิดว่าเป็นความดีความชอบของมันงั้นหรอ หลินหลันเบะปากบอก แม่แม่ไม่เข้าใจ เสี่ยเมิ่งเหยากระทืบเท้าหลินหลันไม่รู้เลยสักนิดว่าตอนแรกตระกูลเสี่ยต่ำเตี้ยรี่ยอดินแค่ไหนต่อหน้าอสังหาริมทรัพย์ติ่งเฟิง ถ้าเฉินเฟิงไม่พูดตระกูลเสี่ยไม่มีทางได้มีโอกาสร่วมงานกับอสังหาริมทรัพย์ติ่งเฟิง ไม่เข้าใจ หลินหลันยิ้มเย็น เสี่ยเมิ่งเหยาแม่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวซวยนี่ใส่ยาอะไรให้ลูกกิน ทำให้ลูกเชื่อใจเขาขนาดนี้ แต่วันนี้แม่จะพูดไว้ตรงนี้เลยนะบ้านนี้ถ้ามีมันต้องไม่มีแม่มีแม่ต้องไม่มีมัน แกบอกว่าไม่อยากหย่ากับมัน ได้ ไสหัวจากตระกูลเสี่ยพร้อมกับมันเลยไป ยังไงซะต่อไปนี้ถ้าฉันอยู่บ้านนี้เจ้าคนไร้ประโยชน์นี่ห้ามก้าวเท้าเข้าบ้านนี้แม้แต่ก้าวเดียว หลินหลันยืนยันหนักแน่นเธอรู้ดีว่าอยากให้เสี่ยเมิ่งเหยากับเฉินเฟิงหย่ากัน มันยากแค่ไหนดังนั้นเลยยอมถอยก้าวหนึ่งให้เฉินเฟิงย้ายออกจากตระกูลเสี่ย อย่างน้อยก็ไม่อยู่ในสายตาเธอ แบบนี้ดาวมฤตยูอย่างเฉินเฟิงก็จะทำอะไรเธอไม่ได้แล้ว แม่คะทำไมแม่ไม่มีเหตุผลแบบนี้ล่ะ เสี่ยเมิ่งเหยาเต็มไปด้วยความโกรธ 3 ปีมานี้การแสดงออกของเฉินเฟิงที่ตระกูลเสี่ย เธอเห็นมันทั้งหมดเรียกได้ว่าทำหน้าที่ลูกเขยได้เกือบจะ perfect กับหลินหลันเฉินเฟิงทำตัวราวกับเป็นแม่แท้ๆก็ไม่ปาน ไม่เคยมีสักนิดที่จะกระด้างกระเดื่องด้วย แต่หลินหลันล่ะ เธอทำเหมือนเฉินเฟิงเป็นหมารับใช้มา3 ปีไม่พอ ยังคอยกระทบกระเทียบแดกดันเขาในสายตาเธอเฉินเฟิงทำนี่ก็ไม่ดีนั่นก็ไม่ดีเรียกได้ว่าไม่มีอะไรถูกสักอย่าง แต่เฉินเฟิงทำผิดอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย ในเมื่อไม่มีหลินหลันถือสิทธิ์อะไรทำกับเขาแบบนี้ เสี่ยเมิ่งเหยาอยากตะโกนถามความในใจออกมาซะจริงๆ เธอทนหลินหลันมานานแล้ววันนี้เธอจะไม่ทนอีกต่อไป ฉันไม่มีเหตุผล น้ำเสียงหลินหลันเริ่มเดือด เสี่ยเมิ่งเหยาแกนี่มันเนรคุณจริงๆกล้าบอกว่าฉันไม่มีเหตุผลแอกลองคิดดีๆสิใครกันที่เลี้ยงแกมาจนโตป่านนี้ เป็นเจ้าคนไร้ประโยชน์ หลินหลันชี้หน้าเฉินเฟิง แกเถียงคำไม่ตกฟากกับฉันเพื่อเจ้าตัวซวยนี่ คราวที่แล้วให้แกกับมันหย่ากันแล้วแต่งกับเสอนอจุนเหวินแทน แกไม่ยอม คราวนี้เจ้าคนไร้ประโยชน์นี่มันอันตรายถึงชีวิตฉัน แกกลับยืนข้างมันแกไม่ช่วยแม่แท้ๆของตัวเองกลับไปช่วยคนนอกแกอกตัญญูขนาดนี้ยังมีหน้ามาพูดอีกหรอว่าฉันไม่มีเหตุผล หลินหลันดักราดเธอเชื่อคำนักพรตสนิทใจเฉินเฟิงมาตระกูลเสียเพื่อมากินทุกคนให้ตาย ตอนแรกก็เสียเว่ยกัวต่อมาก็เสียเมิ่งเหยาถ้าเธอยังไม่ทำอะไรคนต่อไปที่จะมีอันเป็นไปก็คือเธอแน่ๆคำพูดพวกนี้ของหลินหลันทำเสียเมิ่งเหยาโกรธจนพูดไม่ออก ตอนนี้เองเฉินเฟิงยิ้มมองหลินหลันพลางว่าคุณรู้สึกว่าผมเป็นดาวมฤตยู หรือว่าไม่ใช่ล่ะ หลินหลันเลิกคิ้วถามถ้าเมื่อ3 ปีก่อนเฉินเฟิงไม่แต่งเป็นเขยเข้าตระกูลเสียละก็ตอนนี้ตระกูลเสียต้องเป็นอีกแบบสวยเป็น1 ใน 3โลกอย่างเสียเมิ่งเหยาต้องแต่งเข้าตระกูลสูงแน่ พอเสียเมิ่งเหยาได้แต่งกับคนรวยงั้นความสำคัญของเธอกับเสียเว่ยกัวในตระกูลเสียต้องดีขึ้นแน่ใครก็ไม่กล้าดูถูกพวกเขาเธอเองก็จะได้เข้าไปอยู่บ้านหลังใหญ่ไม่ใช่อยู่ห้องเล็กพื้นที่100 กว่าตารางเมตรแค่นี้แถมวันๆต้องขึ้นบันไดอีก เอาเถอะคุณว่าใช่ก็ใช่ละกันเฉินเฟิงยิ้มส่ายหัวเดิมเขาอยากจะเถียงกับหลินหลันสักสองสามคำแต่พอคิดอีกทีกับคนตาลุกวาวเห็นประโยชน์เป็นที่ตั้งอย่างหลินหลันมีอะไรน่าคุยล่ะ ในสายตาเธอมีแต่เงินมีแต่อำนาจเท่านั้นคุณไม่มีเงินไม่มีอำนาจเธอไม่ชายตาแลคุณหรอก ผมกับเมิ่งเหยาจะไปจากตระกูลเสียวันนี้เฉินเฟิงชะงักไปก่อนนะว่าแต่ก่อนไปผมขอเตือนคุณไว้หน่อยนะคุณอยากประจบเอาใจคนรวยมีอำนาจมันเรื่องของคุณแต่อย่ามายุ่งกับเมิ่งเหยา ถ้าให้ผมรู้ว่าคุณเอาเมิ่งเหยาไปเป็นเครื่องมือเพื่ออำนาจความร่ำรวยแล้วก็ผมจะทำให้คุณเสียใจที่เกิดมาบนโลกนี้เลยทีเดียว คำพูดนี้ของเขาเป็นการเตือนหลินหลันว่าอย่าได้ทำอะไรโง่ๆแบบครั้งก่อนที่เอาความบริสุทธิ์ของเมิ่งเหยาไปประมูลอีก แต่หลินหลันกลับเดือดพล่านเมื่อได้ยินคำพูดนี้เจ้าคนไร้ประโยชน์ที่ถือน้ำล้างเท้าตัวเองมา3 ปีกล้าข่มขู่เธอ เมิ่งเหยาพวกเราไปกันเถอะ ไม่รอหลินหลันแผดเสียงเฉินเฟิงยิ้มบางพลางจูงมือเสียเมิ่งเหยา เสียเมิ่งเหยาพยักหน้าเบาๆเธอผิดหวังกับหลินหลันถึงที่สุดขืนอยู่ที่ตระกูลเสียต่อไปก็มีแต่จะทำให้ตัวเองไม่สบายใจเท่านั้น เดี๋ยว พอเห็นทั้งคู่ทำท่าจะเดินออกไปหลินหลันก็ร้องเตือนไว้ ยังมีอะไรอีกเฉินเฟิงเริ่มรำคาญ พวกแกจะไปก็ได้แต่ทิ้งเงินไว้ก่อน หลินหลันพูดอย่างเอาแต่ได้ เงินอะไร เฉินเฟิงขมวดคิ้ว เงิน1,500,000ที่นายกู้อะไรชินอนั่นจ่ายให้เมิ่งเหยาไง เงินนั่นเขาจ่ายให้เมิ่งเหยามันเกี่ยวอะไรกับคุณ เฉินเฟิงพูดอย่างเย็นชา ทำไมจะไม่เกี่ยวฉันเลี้ยงเจ้าคนเนรคุณมาจนโตป่านนี้ ทั้งป้อนข้าวป้อนนมให้มันเรียนหนังสือฉันยังจ่ายไปไม่ถึง1,500,000หรือไง หลินหลันพูดหน้าตาเฉยคราวที่แล้วโดนเสินอจุนเหวินเอาเงิน100 ล้านคืนไป เธอยังปวดใจไม่หายตอนนี้เลยต้องเอาเงินจำนวนนี้มาชดเชยให้ตัวเองหน่อย ยังไงซะเสียเมิ่งเหยาก็เป็นลูกสาวเธอ แม่ของเงินลูกสาวมันถูกต้องที่สุดแล้ว อีกอย่างเงินนี้ถ้าเธอไม่เอากลับมา ก็ต้องโดนเฉินเฟิงหลอกไปอยู่ดี ถ้าจะให้เฉินเฟิงสู้เธอเอาไปเลี้ยงหอมาดีกว่า พอได้ยินหลินหลันพูดแบบนี้เสียเมิ่งเหยาตาแดงก่ำทันทีนี่เป็นคำพูดที่คนเป็นแม่ควรพูดหรอ ตัวเธอเป็นลูกสาวแม่แท้ๆนะนี่แม่ไม่รู้เลยหรอว่าพูดแบบนี้ออกมาจะทำให้เธอเสียใจแค่ไหน1,500,000ที่แท้ความผูกพันแม่ลูกของพวกเธอมีค่า1,500,000คุณแน่ใจว่าจะเอาเงินนี่ เฉินเฟิงยิ้มเย็นคนโง่อย่างหลินหลันนี่เธอกำลังจะทำลายสายสัมพันธ์สุดท้ายระหว่างตัวเองกับเสี่ยเมิ่งเหยาเดิมถึงเขากับเมิ่งเหยาจะไปจากตระกูลเสี่ยแต่ไม่ว่ายังไงเมิ่งเหยาต้องคำนึงถึงแม่อย่างหลินหลันอยู่แล้วต่อไปถ้าหลินหลันเกิดเรื่องเธอคงไม่อยู่เฉยแน่ แต่ถ้าหลินหลันเอาเงิน1,500,000นี่เท่ากับตัดขาดสายใยสุดท้ายของเสี่ยเมิ่งเหยาไป ความเป็นแม่ลูกสิ้นเยื่อขาดใยตั้งแต่บัดนี้ แน่ใจอยู่แล้ว หลินหลันยังคงไม่รู้ตัวว่าตัวเองพลาดอะไรไป เฉินเฟิงฉันรู้ว่าคนไร้ประโยชน์อย่างแกหอวังเงิน1,500,000นี่แต่ฉันจะเตือนแกไว้เลยนะแกอย่ามาทำหน้าหนาแกเอาเงิน500,000จากเงินก้อนนี้ไปซื้อออดี้1คันแล้วถ้าแกยังกล้าจะฮุบเงินที่เหลือละก็อย่าหาว่าฉันจะฉากกับแกให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย หลินหลันข่มขู่อย่างคิดเอาเองว่าเธอฉลาด ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะ